สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พรพาทุกคนมานั่งดูปลาอยู่ริมสระน้ำ ฟังเสียงนกไปด้วย ดูปลาไปด้วย ช่วยผ่อนคลายน่าจะเป็นปลากระดี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็อยู่ในน้ำดูสิ ไว้ตามหลังกันนะเอ็นดูเชียว ยามว่าง พรก็จะมานั่งริมน้ำตรงนี้ ซึ่งมันไม่ไกลจากที่บ้านเนาะ เดินมาออกกำลังกายด้วย พอเหนื่อยก็นั่งพัก ดูนกดูปลาดูอะไรไปเรื่อยเปื่อยตามประสาแหละเนาะ เพื่อเราจะได้หายเหนื่อย หายเหนื่อยแล้วเราก็ เดินต่อแล้วก็กลับบ้าน นกไม่รู้ตรงไหนแต่ตรงไหนเนาะ ได้ยินแต่เสียง ไม่เห็นตัว มันเริ่มสายแล้วด้วย ถ้าช่วงเช้าๆเนี่ยนกจะลงเยอะมาก นอนกินอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็หาว่าดังอยู่ตรงไหน ดูปลาดีกว่า สบายใจกว่ากันเยอะเลย น้ำมันไม่ค่อยใสเนาะ น้ำในสระฝนเพิ่งตกมามันก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ปลาพวกนี้มันต่างจากปลาที่ ปลาตัวใหญ่นะ เขาจะอยู่ในน้ำนั่นเห็นไหม ปุ๊บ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  คอยไล่กินปลาตัวเล็กๆ ปลาพวกนี้จะไม่ค่อยระแวดระวัง เพราะว่าไม่มีใครสนใจเอาไปกิน ส่วนมากถ้า คนที่เข้ามา ตกเบ็ด ส่วนมากจะเป็นเด็กๆมาตกเบ็ดก็ จะเป็นปลาสวายบ้าง ปลาช่อนบ้าง ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเขาไม่เอา เขาไว้มันอย่างเงี้ย สวยงามมาเลยอยู่สบายๆ ไม่ได้กลัวอะไรเลย ดูสิ ตามหลังกันไปเป็นแพ เป็นแพ เป็นแพ นู้น ตรงนู้น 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 น่าจะเป็นปลาช่อน อยู่ไกลๆนั่นแน่ คือก็มีแหล่งที่อยู่อาศัย มีแหล่งอาหาร ให้มาเดินออกกำลังกายก็จะ เอาขนมปังบ้างอะไรบ้างให้เขากินเนาะ ปลาก็เลยชุกชุมที่เนี่ย นี่เพิ่งจะลอกขุดสระไปปลาตัวใหญ่ก็หายไปเยอะ แต่ก็ยังมีแหละ ก็ปล่อยใหม่ด้วย ไหมมันจะมีตรงริมน้ำอ่ะมีหญ้าเขาเรียกหญ้าใส่อะไรไม่แน่ใจเนาะ คือเป็นที่วางไข่ของปลา ให้เขาได้อยู่ได้อาศัยช่วงที่เขา ยังเป็นตัวอ่อนอยู่ มันจะมีคล้ายๆตัวไรน้ำหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะตัวแดงๆอ่ะ จะเป็นอาหารให้ลูกปลา คือชอบมานั่งดูทุกวันทุกวันทุกวันเพราะว่ามัน ช่วยมีความสุขนะคนเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมายในชีวิตแต่ละวันแต่ละวัน เราผ่านเรื่องเหนื่อยๆเรื่องเครียดๆแล้วก็มาผ่อนคลาย ด้วยการนั่งดูนกดูปลาอะไรไปตามประสีประสาแหละ โน่นโน่นเดี๋ยวจะพาไปดูตรงโน้นเห็นไหมเอ่ยมันน่าจะไกลเกินไปหรือเปล่าอ๋อเห็นเห็นเห็น นั่นแหละ มันคอยจ้องจะกินปลาอยู่เจ้านกตัวนั้นนะ เมื่อเช้าอ่ะตอนพรมาช่วงแรกเนาะนกเยอะมาก นะมันคอยอยู่นิ่งๆ พอปลาเผลอก็ฟึด ฟึด แล้วก็มันมีนกนักล่าตัวสีฟ้าๆนั่นนะไวมากไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ข้างบนก็จะมี นกกางเขนบ้านเดี๋ยวจะพาไปให้ดู นั่นเห็นไหมเอ่ย ก็หากินไปตามประสีประสาของนกอะเนาะ กระตุกกระติกไปเรื่อย เพราะว่าที่นี่ไม่มีใครทำอะไร นั่นนก อันนี้เป็นนกกระจาบหรือเปล่าตัวเล็กนกอะไรไม่รู้เนาะพรก็รู้จักไม่หมดหรอกไปแล้วไปแล้วบินไปแล้ว เยอะมากอะแถวเนี้ย รวมถึงที่บ้านพรด้วยอะ คือมันเป็นธรรมชาติอะสัตว์ก็อยากมาอยู่อยากมาอาศัยมันมีครบ ทั้งที่อยู่ที่ กินเนาะอาหารการกินกลับมาดูปลาของเราต่อ นี่ เขาเหมือน ขึ้นมาเล่นน้ำหรือเปล่าเพราะว่าฝนตกไปเมื่อคืน พอช่วงเช้าปลาก็จะ ออกมาเล่นน้ำกัน น่ะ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 อุ้ยน่ารักเชียวแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย พรอย่างชอบเลยนะถ้าได้ดูแบบเนี้ย แต่ว่าเราไม่ได้ว่างเนาะ ก็ แค่เดินมาออกกำลังกายแล้วก็ พัก นั่งดูนั่นดูนี่ถือโอกาสถ่ายคลิปไปด้วย ชอบอะ ชอบได้อยู่แบบนี้ โน่นว่ายไปโน่นแล้ว ไปโน่นแล้ว ดูก็ตามหลังกัน มันไม่ชัดหรอกเนาะ แต่ว่าก็เห็นแหละว่าเป็นฝูงปลา เพราะมันหลายตัว ถ้าตัวเดียวคงไม่เห็นหรอก อันนี้มันหลายตัว มันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นฝูง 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 ดูดิ ว่ายตามหลังกันอะ หลายฝูงมาก ตัวไซส์ขนาดเท่ากันหมดเลยอะ ดูด้วยสายตา ดูดิ ดูดิ สองชุด สามชุด นั่น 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 <laughs> หายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวพอจะกลับบ้านแล้วเด้อ นั่งพักแค่หายเหนื่อย ก็นั่งดูปลาไปด้วย ถือโอกาสถ่ายคลิปไปด้วย แต่แรกนั่งเฉยๆ ปลามันก็เยอะดี นู่นนกมาเป็นแถวเลย ว้าย เยอะจัง ไม่ได้แพนกล้องตามเนาะ กล้องจับปลาอยู่ ฟุบฟับ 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 อ๋อ อันนี้เป็นนกพิราบ เดี๋ยวจะพาไปดู นอนลงมาแล้ว ลงมาแล้ว นั่น นั่นเห็นไหมเอ่ย ตรงบันไดทางลงอะ นะ คือทั้งนกทั้งปลาเขาจะแบ่งเป็นเหมือนเป็นกลุ่มเนาะ กลุ่มใครก็กลุ่มมันอะ มันจะมีหัวหน้าทีม ปลาก็เหมือนกัน ถ้าตัวหัวหน้าทีมพาไปทางไหน เขาก็ไปทางนั้นแหละ โน่นโฉบลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เอาไม่ลง ไม่ลง เอาลง ลง ลง ลงสองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว นั่น ร่อนถลา ร่อนถลา ลงไม่ลง ลง หัวหน้าทีมลง ลูกทีมก็ต้องลง พวกนี้หากินเก่ง เอ้า อะไรตกใจบินหนีแวบไปแล้ว ไม่รู้ตกใจอะไร เหลืออยู่ห้าหกตัว แล้วมันมีไอ้เจ้ากระแตด้วยอยู่ล่างสุดตรงริมน้ำเห็นไหมเอ่ย ตัวจะเล็กมาก เจ้ากระแตเสียงดังกว่าเขา ร้องเตเวต เตเวต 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 ข้างบนจะเป็นนกพิราบ อุ้ย ปลาก็เนาะ ยั่วดีจังเลยอะ เดี๋ยวคลิปนี้พรขออนุญาตลงก่อนเด้อ จะกลับบ้านแล้ว สายแล้วเนาะ บายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ